โครงการแปลงนี้ตาเสริมโครงการสิสร้างสวนป่า สร้างป่าไม้ ลดภาระโลกมันร้อนเนี่ย แบ่งที่บางส่วน สร้างเป็นสวนป่าไม้หลากหลาย ปลูกยางนา ปลูกพะยูง ปลูกหลายอย่าง อันใดมันขึ้นเองก็ให้มันขึ้นเนี่ย คันนาทางนี้ก็พะยูงกับยางนานี่ คันนาทางนี้ ปลูกสวนป่า ลดภาระโลกร้อน ชวนพ่อแม่พี่น้องสร้างสวนป่าเด้อ ต่อไปนี้พลังงานเป็นแก๊สเป็นหยังก็สิแพง ปลูกป่าเฮ็ดเผาถ่านก็ได้ ตัดฟืนก็ได้ ตัดขายโรงงานก็ได้ ปลูกในคันแทนา หัวไฮ่ปลายนา นี่แม่นหมด ทางนี้ก็แม่นนี่ ที่ตาเสริมสิสร้างสวนป่า เนี่ย ลดภาระโลกมันร้อนซุมื้อนี่